เดี๋ยวเราไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะคะ โดยสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ได้มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะด้านจังหวัดก็เผยสถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ ก็เร่งให้ประชาชนลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 9,000 บาทค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนางสาวมันธนาภูธนารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็เป็นตัวแทนสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มอบเงินจำนวน 50,000 บาทค่ะ ให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเป็นทานนำใจแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ฝนตกหนักนะคะ แล้วก็เกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายธีรุตสุภาพิบูลพ้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานในพิธีรับมอบค่ะ
ค่ะและก็โอกาสนี้ค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็บอกว่าตอนนี้ค่ะสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีคลี่คลายลงแล้วค่ะในห่วงวันที่ 28 ถึง 29 ธันวาคม 2567 ตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาว่าอาจจะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยคาดการณ์ว่าปริมาณฝนเนี่ยอาจจะไม่เกิน 100 มิลลิเมตรนะคะก็ข้อแนะนำให้ทุกอำเภอค่ะได้เตรียมความพร้อมดูแลประชาชนในพื้นที่กันอย่างใกล้ชิดตลอดจนต้องประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีการแรงลงทะเบียนเพื่อที่จะรับเงินเยียวยาจากอุทกภัยน้ำท่วมในรอบแรกให้ครบนะใครที่ว่าทำครบแล้วเนี่ยก็จะได้รับเงินทันก้อนปีใหม่นี้แหละค่ะ
ค่ะ แต่บางหมู่บ้านได้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชในสุราษฎร์ธานีบางพื้นที่ก็ได้รับแล้วนะคะ
เอาได้แล้วใช่ไหม
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ จ้า